สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เรายังคงเรียนเรื่องสมบัติบางประการเกี่ยวกับ ยูเนียน อินเตอร์เซกชัน คอมพลีเมนต์ และผลต่างระหว่างเซต ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ซึ่งคลิปที่แล้ว เราเรียนผลต่าง ขอโทษค่ะ เราเรียนสมบัติบางประการเกี่ยวกับ ยูเนียน อินเตอร์เซกชัน คอมพลีเมนต์ และผลต่างระหว่างเซต ซึ่งเราได้ทั้งหมดสมบัติทั้งหมด หก ข้อด้วยกันนะคะ หรือเป็นกฎทั้งหมด หก ข้อด้วยกันค่ะ ซึ่งมีดังนี้นะคะ กฎข้อที่หนึ่ง คือกฎการสลับที่ หรือ commutative law ซึ่งเราได้ว่า A union B เท่ากับ B union A และ A intersection B เท่ากับ B intersection A และกฎข้อที่สอง หรือสมบัติข้อที่สองนะคะ เรียกว่ากฎการเปลี่ยนกลุ่ม หรือ associative law ซึ่งเราได้ว่า A union B union C เท่ากับ A union B union C และ A intersection B intersection C เท่ากับ A intersection B intersection C ส่วนกฎข้อที่สาม เรียกว่ากฎการแจกแจง หรือ distributive law ซึ่งเราได้ว่า A intersection B union C เท่ากับ A intersection B union A intersection C และ A union B intersection C เท่ากับ A union B intersection A union C ค่ะ และกฎข้อที่สี่ กฎเอกลักษณ์ หรือ identity law เราได้ว่า A union เซตว่างเท่ากับเซต A A intersection เซตว่างเท่ากับเซตว่าง A union universe เท่ากับ universe และ A intersection universe เท่ากับเซต A ค่ะ และกฎข้อที่ห้านะคะ ก็คือกฎการซ้ำหรือ idempotent law จะได้ว่า A union A เท่ากับ A A intersection A เท่ากับ A และกฎข้อ หก นะคะ คือกฎของ complement หรือ complement law เราได้ว่า A union A complement เท่ากับ universe เราได้ว่า A intersection A complement เท่ากับเซตว่าง เซตว่าง complement เท่ากับ universe universe complement เท่ากับเซตว่าง A complement แล้ว complement เท่ากับ A และ A ลบ B เท่ากับ A intersection B complement นะคะ ซึ่งกฎทั้ง หก ข้อนี้ครูได้อธิบายไว้แล้วในคลิปที่ผ่านมา ถ้านักเรียนคนไหนยังไม่ได้เข้าไปดูนะคะ นักเรียนสามารถเข้าไปดูได้อีกรอบหนึ่งนะคะ และวันนี้เราจะมาเรียนเพิ่มเติมนะคะ ในกฎข้อที่ เจ็ด หรือสมบัติข้อที่ เจ็ด นะคะ ให้นักเรียนดูตัวอย่างต่อไปนี้นะคะ ครูกำหนดให้ universe เท่ากับเซตของ หนึ่งถึงเจ็ด A เท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สี่ และ B เท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม ห้า จงหา A intersection B A intersection B ก็คือการหาว่าเซต A กับเซต B มีสมาชิกร่วมกันคืออะไรนะคะ นั่นก็คือเซตของ หนึ่ง และ สอง นะคะ และหา A intersection B complement นั่นก็คือไม่เอาเซต A intersection B complement แต่เอาเอกภพสัมพัทธ์นะคะ หรือเป็นสมาชิกของเอกภพสัมพัทธ์แต่ไม่เป็นสมาชิกของ A intersection B ซึ่งเมื่อกี้เราหาแล้วนะคะ ดังนั้นเราไม่เอา หนึ่ง กับ สอง แต่เราเอาที่เหลือที่อยู่ในเอกภพสัมพัทธ์นั่นก็คือเซตของ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ค่ะ และเมื่อให้หา A complement นะคะ A complement ก็คือไม่เอาเซต A แต่เอาเอกภพสัมพัทธ์ เพราะนั้นเราก็จะไม่มี หนึ่ง สอง สี่ นะคะ ดังนั้นเราไม่เอา หนึ่ง สอง สี่ ก็จะเหลือเซตของ สาม ห้า หก เจ็ด ค่ะ ต่อไปหา B complement B complement ก็คือไม่เอาเซต B นะคะ ไม่เอาเซต B แต่เอาเฉพาะตัวที่อยู่ในเอกภพสัมพัทธ์แต่ไม่ใช่อยู่ใน B นะคะ ดังนั้น หนึ่ง สอง สาม ห้า เราไม่เอา ดังนั้นก็จะเหลือ สี่ หก เจ็ด หรือเซตของ สี่ หก เจ็ด นะคะ จากนั้นนำ A complement มา intersection อ่ะขอโทษค่ะ เอา A complement มาหา union กับ B complement นั่นก็คือนำสมาชิกของเซตทั้งสองมารวมกันนะคะ จะได้เซตของ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ค่ะ ดังนั้นเมื่อเราสังเกตนะคะ จะเห็นว่าคำตอบของข้อที่ สอง กับข้อที่ ห้า มีค่าเท่ากันเลยนะคะ จากตัวอย่างนี้เราก็เลยได้ว่า A intersection B complement มีค่าเท่ากับ A complement union กับ B complement นะคะ ตัวอย่างถัดไปค่ะ ตัวอย่างที่ สิบเอ็ด กำหนดให้ universe เท่ากับเซตของ หนึ่งถึงเจ็ด A เท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สี่ และ B เท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม ห้า แล้วนะคะ จงหา A union B เรานำสมาชิกของเซต A กับ B มารวมกันนะคะคำว่า union ดังนั้นเราก็ได้เท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ หา A union B complement ก็คือไม่เอาเซตนี้นะคะ แต่เอาเอกภพสัมพัทธ์ เพราะฉะนั้นไม่เอา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็จะเหลือเซตของ หก กับ เจ็ด ต่อมาค่ะ เราจะมาหา A complement นะคะ A complement เท่ากับ ไม่เอา หนึ่ง สอง สี่ เพราะนั้นไม่เอา หนึ่ง สอง สี่ ก็จะเหลือเซตของ สาม ห้า หก เจ็ด และหา B complement ก็คือไม่เอาเซตของ หนึ่ง สอง สาม ห้า เพราะฉะนั้นก็จะเหลือ สี่ หก เจ็ด นะคะ จากนั้นเอา A complement มา intersection กับ B complement นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับเซตของ หก กับ เจ็ด นะคะ ก็คือสมาชิกที่ใช้ร่วมกันก็คือ หก กับ เจ็ด ดังนั้นเมื่อเราสังเกตจะได้ว่าข้อที่ สอง กับข้อที่ ห้า มีค่าเท่ากัน นั่นก็คือ A union B complement จะมีค่าเท่ากับ A complement intersection B complement นั่นเองค่ะ ดังนั้นก็เลยนำมาสรุปเป็นกฎข้อที่ เจ็ด นะคะ เรียกว่ากฎของเดอมอร์กองนะคะ หรือเดอมอร์กอง law นะคะ จะได้ว่า A intersection B complement จะมีค่าเท่ากับ A complement union กับ B complement และ A union B complement จะมีค่าเท่ากับ A complement intersection กับ B complement นะคะ ถ้าเราสังเกตเหมือนกับเรากระจาย complement เข้าไป complement ไปเจอ A ได้เซต A complement complement ไปเจอ intersection กลายเป็น union นะคะ complement ไปเจอ B ก็กลายเป็น B complement นั่นเองนะคะ เหมือนกันข้างล่าง A complement กระจายเข้าไปได้ A complement A complement ไปเจอ union ก็จะได้ intersection complement ไปเจอ B ได้ B complement นะคะ อันนี้เหมือนกับเราสังเกตนะคะ เราได้แบบนี้นะคะ และกฎข้อที่ แปด ค่ะ เป็นกฎเกี่ยวกับสับเซตนะคะ กฎข้อแรก A เป็นสับเซตของ B ก็ต่อเมื่อ A intersection B จะเท่ากับเซต A นะคะ อันนี้เราสามารถอธิบายโดยใช้แผนภาพ นั่นก็คือเซต A เป็นสับเซตของเซต B สมาชิกทุกตัวของเซต A ก็อยู่ใน B นะคะ เมื่อหา A intersection B ก็จะได้ว่าจะได้มีค่าเท่ากับเซต A นั่นเองนะคะ อธิบายโดยแผนภาพ และกฎข้อต่อไปถ้า A เป็นสับเซตของ B ก็ต่อเมื่อ A union B เท่ากับ B นะคะ จาก A เป็นสับเซตของ B union ก็คือการรวมเซต ดังนั้นเราแรงเงา ดังนั้น A union B ก็เท่ากับเซต B นะคะ และกฎข้อที่สามนะคะ A เป็นสับเซตของ B ก็ต่อเมื่อ B complement เป็นสับเซตของ A complement สามารถอธิบายโดยแผนภาพดังนี้นะคะ อันนี้คือความหมายของ B complement ก็คือไม่เอาเซต B แต่เอาเอกภพสัมพัทธ์นะคะ เอา U เอาเอกภพสัมพัทธ์แต่ไม่เอาเซต B เนาะ หรือเป็นสมาชิกของเอกภพสัมพัทธ์แต่ไม่เป็นสมาชิกของเซต B นะคะ และ A complement ก็คือไม่เอาเซต A หรือเป็นสมาชิกของเอกภพสัมพัทธ์แต่ไม่เป็นสมาชิกของเซต A แรงเงาได้ดังแผนภาพนะคะ แล้วถ้าเราสังเกตรูปนี้กับรูปนี้เราก็จะได้ว่า B complement นะคะ เป็นสับเซตของ A complement นั่นเองนะคะอ่าส่วนกฎข้อที่เก้านะคะ เป็นกฎอื่นๆนะคะ หรือเป็นสมบัติอื่นๆ มีด้วยกันอยู่ห้าข้อนะคะ ก็คือข้อที่หนึ่ง A union B เท่ากับเซตว่าง ก็ต่อเมื่อ A เท่ากับเซตว่าง และ B เท่ากับเซตว่าง อันนี้ครูเคยพิสูจน์มาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ในคลิปก่อนๆหน้า ดังนั้นครูขอไม่อธิบายซ้ำนะคะ นักเรียนสามารถกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ หรือสามารถพิสูจน์ได้เองนะคะ หรือสามารถดูเอกสารประกอบการสอนเพิ่มเติมได้นะคะ ข้อที่สอง A intersection B เท่ากับเซตว่าง ก็ต่อเมื่อ A เป็นสับเซตของ B complement และ B เท่ากับ A complement ข้อที่สาม A ลบ B เท่ากับเซตว่าง ก็ต่อเมื่อ A เป็นสับเซตของ B ข้อที่สี่นะคะ A ลบ B intersection C จะมีค่าเท่ากับ A ลบ B union A ลบ C และ A ลบ B union C จะมีค่าเท่ากับ A ลบ B intersection A ลบ C นะคะ อันนี้นักเรียนสามารถไปพิสูจน์ได้เพิ่มเติมนะคะ หรือดูตัวอย่างเพิ่มเติมในเอกสารประกอบการสอนนะคะ ค่ะ หวังว่านักเรียนจะตั้งใจเรียนนะคะ และมีความสุขกับการเรียนนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นักเรียนทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ